เท้าเรามัน ขยับไม่ค่อยได้ค่ะ คุณหมอบอกว่าบางทีแบบมันพบได้เวลาที่เราผ่าตัดแล้วเส้นเลือดของเราอะค่ะ มันจะไม่ได้ถูกซ่อมแซมไปด้วย สวัสดีค่ะ ชื่อเน็ตนะคะ อายุ 24 ปี ตอนนี้ ยังว่างงานอยู่ค่ะ เพราะว่ากำลังพักฟื้นจากการ บาดเจ็บที่ข้อเท้าสองข้างนะคะ ขยับเท้าทีมันก็จะแป๊บๆอะค่ะ เป็นมาเมื่อ1 ปีครึ่งค่ะ คุณหมอบอกว่าบางทีแบบมันพบได้เวลาที่เราผ่าตัดแล้วเส้นเลือดของเราอะค่ะ มันจะไม่ได้ถูกซ่อมแซมไปด้วย เราสังเกตตัวเองได้ว่าเท้าเรามันขยับไม่ค่อยได้ค่ะ มันแบบเจ็บได้มาคุยกับคุณหมอค่ะ คุณหมอก็ให้เจาะเลือดแล้วก็ฉีดเลือดกลับเข้าไปเพื่อรักษาต่อไปค่ะ ชอบเวลาที่คุณหมอมาแบบ hold strong มันเหมือนแบบเอ้ยเราอ่อนแอตรงนี้หรือเปล่า จับตรงนี้แล้วมือมันลงอ่ะเอ้ยเราอ่อนแอ แล้วเขาก็มาจับตรงไหนเราก็รู้สึกดีขึ้นค่ะเวลาที่เขามาแบบทำเรามือเราแล้วเราแบบต้านเขาได้คุณแม่บอกว่าเราเดินดูดีขึ้นหลังจากที่ได้ทำไคโรแพรคติกหนูอยากให้มากับสรีระของเราอะค่ะแล้วหลังคอบ่าไหล่มันสัมพันธ์กันหมดเลยค่ะคนเป็นออฟฟิศซินโดรมก็ควรจะมาจัดการได้แล้วไม่งั้นมันจะเป็นโรคเรื้อรังค่ะ ก็อยากให้หายดีแล้วก็มีความสุขค่ะ